ครับ
อันนี้
วันนี้ช่างดำแกะกล่องปั๊มมาลูกค้านะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับปั๊มหอยโข่งของ แคนดูโลนะฮะ
นี่สาม
ลูกค้ามา เจ้าเดียว
เดี๋ยวจะโสเลย สี่นิ้ว
สั่งคนละตัวเลยนะสามเจ้าครับผมจาก
สี่นิ้ว สามคนสามชุด
จากไหนนะพี่จากไหนนะ
ยะโสครับยะโส
ยโส
ยโสธรนะ โอ้โห
ด้านนู้นเลยครับผมเดี๋ยว
คนละเครื่องเลย
เดี๋ยวลดให้
คนละเครื่องเลย <laughs> โอ้
ลดเท่ากันครับผม
อ่าชุด ชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าลูกค้า
นี่ครับลดคนละพันเลย
เอาปั๊ม ปั๊มสี่นิ้วนะ
นี่ครับผม
ช่างดำให้พิเศษเลยนะครับ
นี่แหละครับผม
อืม โอ้โห
ครับให้คืนครับผมเอาไปคืนเขาครับผมผมไม่เอาผมมีแล้ว
นะฮะ พี่ช่างดำตัวนี้เป็นปั๊มกี่วัตต์กันเนี่ย
อันนี้เป็นปั๊ม สองพันสองร้อย วัตต์ครับผม
สองพันสองร้อยวัตต์เลยครับผม
ครับผมเป็นสองระบบใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้
โอ
โซลาร์เซลล์ก็ได้
้ โอ้โห
บาทครับผมเนี่ย
ครบวงจรเลยตัวนี้สองระบบ
มีเงินเก็บอะไรมากเลย
สี่นิ้วนะครับผม ลูกค้า
โอเค
นำไป
ขอบคุณครับ
ครับผม
ลูกค้าเขานำไปใช้เกี่ยวกับอะไรพี่ปั๊มประเภทนี้
ตัวนี้เหรอไปสูบน้ำแม่น้ำชี
อ๋อ
สูบจากน้ำลึกๆไปใส่ทุ่งนา
อืม อ๋อระยะประมาณกี่เมตรพี่
ตอนนี้ส่งได้ไปนู่นแปดร้อยเมตร
ส่ง แปดร้อยเมตรได้เลย
อู้
อ๋อ
ครับผม
น้ำออกสี่นิ้ว
ไปดูด น้ำออกสี่นิ้วเลยตัว ตัวยาวๆเลย
อืม
ทำไมมันเหลือเจ็ดเจ็ดเฉยๆร้อยห้าสิบไม่ต้องมี รวมแล้วมันร้อยห้าสิบไม่ต้องมี
ลูกค้า มาซื้อของฮะ
ไม่มันมันมันหนึ่งพันบาทเป๊ะเลยเพราะมันจะได้เท่ากัน
มีช่าง
เราก็ลด
ครับผม
คอยบริการ
ใหม่ก็ได้ ให้มันเหลือเออกันมันเหลือสองหมื่นเจ็ด
ไม่ต้องรอช้าครับผมมาถึงก็สั่งของก็ได้เลยนะครับ
เป๊ะเลย ร้อยห้าสิบไม่ต้องมีช่วยค่าน้ำมันผมไปหน่อย
มา
อืม
โน่โน่โน่
อืม
โอ้
เป็น
ลดแลกแจกแถม
เป็นเจ้าของร้านยังไงวะ
โอ
บังคับเอาบังคับเอาเลย
้
มาเป็นร้อยกว่ากิโล
เออเป็นเฒ่าแก่ร้านหรือไงเนี่ยบังคับเอาบังคับเอาเนี่ย
นี่ครับขอลด ขอลดก็ลดให้ครับผม
เอ้า
เออครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย วัตต์เป็นมอเตอร์
บัตเล็ต
brushless นะฮะ brushless ด้วยครับผม
สี่นิ้ว
ตัว brushless นี่จะแตกต่างกับแปลงถ่านนะพี่นะ
ครับผมบัตเล็ต
จะดีกว่าแปลงถ่านเนาะ
จะดีกว่าเพราะว่ามันใช้เป็นเครื่องแม่เหล็กเอ่อ แม่เหล็กไฟฟ้า
โอ้
แม่ไฟฟ้ามันจะสร้างสนามแม่เหล็กของมันเองไม่ต้อง ไม่ต้องมีพวกแปลงถ่าน
ครับ ครับ
ไปทำ
อืมตัวนี้ใช้
ใช้ใช้กล่องควบคุม
ใช้กี่แผงพี่
อันนี้ใช้หก
กี่วัตต์
อ่าหกร้อยวัตต์
แผงหกร้อยวัตต์หกแผง
ใช่
โอ้กำลังเหลือๆเลยเนาะ
เหลือเหลือ อย่างนี้เราจะมีโปรโมชั่นด้วย
<laughs> เอาโปรโมชั่นเห็นว่าแผงราคาโปรอีก
มีราคาโปรอีกจะพาไปดู เราพาไปดูแผงต่างหากเลย
อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ค่อยๆดูแผงครับผมแต่ตอนนี้
number one ครับอันนี้ก็ลูกค้ามาเยอะเดี๋ยวเราก็จะ
ดูดูดูบรรยากาศก่อน
ดูลูกค้าแล้วก็ดูอันนี้เราจัดพวกเลย์อง
อ่า
layout ใหม่ที่ร้านด้วย
อ่าอ่า
โอ้สวย
โอ้สวยบรรยากาศดีครับ
อืม อืมนู่นน่ะลูกค้ามา
สถานที่ที่พร้อมนะครับ
อืม
ใครที่ไม่เคยมาใครผ่านใครไม่มากี่ปีนะสามสี่ปี
อืม อ่า
มาปีนี้นี่แปลกเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน เออจากหน้ามือเป็นหลังเลย
<laughs>
<laughs> ล้างมือเลย
เปลี่ยนเลย
อืม
ตอนนี้นะครับเหมาะมากนะเนี่ยปั๊มตัวนี้
อืมครับผม
ใหม่เอี่ยมเลยแฮนโดโลตัวนี้ประกันยังไงพี่
เออ ประกันอันนี้ประกันเข้าประกันสองปี
ประกันสองปีเนาะ
ครับผม
อ๋อ หลังการขายดูแลตลอดชีวิต
ครับหลังการขายดูแลดูไปเรื่อยๆ
<laughs>
ถ้าสาวๆก็ดูนานหน่อย
อืม ดูแลตอนนี้
ไปดูข้างๆพาไปดูข้าง
นี่ อ่ะอันนี้กำลังทดสอบปั๊มไดโว่ใช่ไหมเนี่ย
ๆนี่อืม อ่านี่เขาลองเสร็จยังลองเสร็จแล้วมั้ง
อ๋อลองหรือยัง
ลองแล้วลองแล้วอืม
ลองเลยนะ ฮะ
ลองอ่ะลองอีกลองนิดนึงอ่ะ
อ่ะอ่าอันนี้เป็นไดโว่ไหมพี่
อันนี้เป็นไดโวอันนี้กี่แผงครับผม อันนี้ลองกี่แผง อ่ะลองอ่ะ
สองแผงเป็นเป็นปั๊มกี่วัตต์
ลองเสียบเลย เก้าร้อยบาทสองแผงอ่ะ
เก้าร้อยวัตต์นะ อ่ะ
test เลย นี่ครับผมโอ้
โอ้โห
เป็นไงโอ้โห
ยิ่งกว่าน้ำพุอีกนะ
สองแผงอื
โอ้แรงมากครับผมปั๊มไดโว่นะ
ม เออ อืมอืมมันจะหมดน้ำเขาแล้ว
เอาไปดูดน้ำ
พอพอโอเคโอเค
ดูดน้ำจากพี่เอาไปดูดน้ำจากอะไร
อืม
จากห้วยขึ้นใส่นาครับผม
โอ้ครับผมห้ามสูบจากนาไปห้วยนะครับผม
โอ้แจ๋วเลย
ไม่ไหล
ขึ้นจากห้วยเข้านาครับผม
ครับตกลงกันว่าหุบจากห้วยไปนาอย่าสูบจากนาไปห้วยแล้วกัน
เอออย่าห้อยเข้านาเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเครื่องมันจะพัง
เออ อืม
นี่ครับลูกค้ามาก็จะมีมา
นี่ โอ้
จ้าโอ้คนมีมามากาแฟ
ม่า อันนี้กาแฟ ครับผมนี่ชงเองเลยใช่ไหมครับผม
กาแฟ
จ้าทำเองเลยเ
มาม่า
อืม
ขามี นู่นนู่นนู่นเขามีอยู่ตรงนู้น
โอ้มาถึงที่แค่ไม่ไม่ไม่อดนะ
ครับผม ฟรี
เยอะแยะ
ฟรีป่ะเนี่ย ฟรีป่ะเนี่ย
จ้า
ฟรีเปล่า
วี
โอ้โห
ฟรี <laughs> อืม อ๋อสถานที่
นี่
สัปปายะมากครับผมนี่
ตอนนี้ ครับผม
บรรยากาศใต้ต้นโพด้วยนะ
บรรยากาศ ใต้ต้นโพเย็นนะครับนนฝั่งนู้น
นี่นี่นี่
ครับผม
ขยายโอ้โห
อืม
ธีมแบบนี้นี่ไม่เหมือน
ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูแผงหกร้อยวัตต์
อ่า
แล้วก็ โปรโมชั่นแล้วก็จะมีให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีโปรโมชั่นให้
อืม อืม อ่า
ต่างหาก
อ่า
ขอเป็นอีก
อ่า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 ครับครับ
คลิปหนึ่ง นะเนาะ
อืมไป เดี๋ยวเราจะมาดูครับผม
มีแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับผม
แผงโซลาร์เซลล์ที่พี่ช่างดำแกจัดโปรให้นะครับ
ครับผม
นะรับรอง
พามาดูแผงโซลาร์เซลล์
โปรร้อนแรง
ตอนนี้โปรเดือดที่สุดเดือดมาก
อืม
อืม ครับวิว ตัวนี้หกร้อยวัตต์เป็นแบบ bifacial กระจกสองด้าน
ครับ
รับแสงสองด้าน
อืม
แบบนี้นะครับผม
นี่ นี่ครับ
ครับผม
มาใหม่เลยนะตัวนี้
ครับผม ไม่เอ่ยชื่อแบรนด์นะครับแต่ดูเอาเอง
อ่าอ่าอ่า
ครับผม อ่ามา
อืม
มาดูของจริงเลย
นี่คือกล่องเขานะ
ครับผมตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ จากปกติ สองพันสี่ร้อย
อืม
จัดโปรแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
อืม
ครับ คนที่จะได้โปรนี้ต้องไปกดไลค์กดแชร์
อืม อืม ครับ
แล้วก็กดคอมเมนต์
อืม
ที่เพจใช่ไหม
ครับ
ที่เพจร้านช่างดำหรือ คอมเมนต์ใน YouTube
อืม
เสี่ยนุ้ยด้วยนะครับผม
ครับ
ขอแค่หนึ่งไลค์
อืม หนึ่งแชร์
หนึ่งแชร์
หนึ่งคอมเมนต์
หนึ่งคอมเมนต์
ครับ
นะครับแล้วก็เอาหลักฐานมาโชว์เราก็จะขายให้แผ่นละ
มาโชว์
หนึ่งพันแปดร้อย
พัน
บาท
โอ้โห
นี่ครับกระจกสองด้านฟึบ
อู้ สวยมากครับผม
ฟับ
สวยมาก
นี่ครับสวย หกร้อยวัตต์นะครับเป็นรับแสงสองด้าน
ครับ
นะครับผม
อืม
มีคำถามไหมครับ
หกร้อยวัตต์ดีกี่โวลต์ครับผม ตัวนี้
ห้าสิบโวลต์ครับผม
ห้าสิบโวลต์เนาะ
ครับผมประมาณห้าสิบโวลต์
อืมตัวนี้เหมาะกับอุปกรณ์
ทุกอย่างเลยครับผมทั้ง charger ทั้งอินเวอร์เตอร์ทั้งปั๊มทั้งอะไรเหมาะหมดครับผมทั้ง
ทุกอย่างเลยเนาะ อืม เหมาะ
on grid off grid ได้หมด
ครับ
ครับเหมาะมากแล้วก็ราคาถูกที่สุดระดับประเทศเลยครับผมระดับประเทศนะครับ
อืมรุ่นนี้เหมาะมาก อืม ครับ
อ่าแต่ว่าเรามีเงื่อนไขนิดเดียวตรงที่ว่าต้องกดหนึ่งไลค์กดหนึ่งแชร์
อืม
แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์นะครับผม
ในเพจร้านช่างดำ
ในเพจ
บุรีรัมย์
เข้าไปในเพจร้านช่างดำบุรีรัมย์
อืม
หรือติดต่อเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ ห้า สอง แปด
จัดไป
เป็นเบอร์แอดมินที่คอยดูแลลูกค้านะครับผม
ครับ
มีคำถามก็ถามได้นะครับผม
อ๋อ ก็โปรโมชั่นนี้
จัดไปเรื่อยๆครับผมเอามาประมาณสอง
มีสิ้นสุดไหม
สองตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ จัดไปเรื่อยนะ
จัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับผม
ลูกค้าบางคน ไม่ทราบว่าโปรถึงไหนอ่า
ครับ
อาจจะกลัวว่ามาแล้วโปรหมด
มาแล้วโทรมาก่อนก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ในนั้นหรือถามในคอมเมนต์ก็ได้หรือโทรมาถามก็ได้นะครับผม
อ่า อ๋อ ได้ครับผม
เดาเดาว่าน่าจะประมาณอยู่ในช่วงประมาณสักสิบห้าวันนะ
สิบห้าวันเนาะ
น่าจะหมด
อืม
น่าจะหมด
ครับ
สักสิบห้าวันนะ
ครับ
จากวันนี้เป็นต้นไปน่าจะประมาณ ประมาณไม่เกินกลางเดือนหน้าน่าจะหมดแล้ว
ครับ
โปรนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
งั้นทุกคนก็
ครับผมแต่เราก็มีหลายไซส์คอย
อ่า
support มีหกร้อยวัตต์
ครับก็มีจัดโปรเรื่อยๆนะครับผม
ครับมีโปรเรื่อยๆแต่ตัวโปรนี้ถือว่าสุดแล้ว
อืม สุดแล้วเนาะ
สุดเวอร์สุดๆเลยครับผม
<laughs> อ่า ถ้าเป็นช่วง
ราคานี้ไม่มีตามท้องตลาดแน่นอนครับ
ไปเช็คได้เลยเนาะ
ครับเช็คได้เลยครับผม
อืม อืม นี่ครับ ก็
ประมาณนี้
ฝากกันด้วยครับผมนะ
ก็มีพวกเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ก็มีมีห้าร้อยเก้าสิบวัตต์มีหกร้อยวัตต์
ตอนนี้ในร้านสูงสุด
มีห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม แต่ราคาเจ็ดร้อยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเป็น สามพัน บาทเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
สามพัน อ๋อ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้
นี่
ครับผม
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะทุกคน
ครับราคา สามพันห้าร้อย เอ้ยราคา สามพัน บาท
สามพันบาทนะครับ
ครับผม
สองด้านเหมือนกันนะ
ครับผม
อืม
รับแสงสองด้านนะครับ
ครับ โอ้
ใหญ่มากดู
ใหญ่มากครับผม ใหญ่จริงๆนะครับ
ดูครับ
อืม ใครที่มอง
สูงใหญ่มากเลย
มองมองโซลาร์เซลล์นะ
ครับ
ติดตาม
ตัวนี้เราก็ปกติมัน สามพัน กว่านะ
อืม
เราก็
ไม่แกะกล่องนะตัวนี้
มาแกะกล่องเลยครับก็ยังจัดโปรอยู่
อ่า ครับ
ครับผมแต่โปรยังไม่เดือดเท่าตัวนั้น
อืม
อันนี้โปรแบบ ธรรมดา
ครับ
นี่โปรเดือด
โปรเดือดเลยนะ หกร้อยวัตต์นะครับ
เดือดเดือดหกร้อยวัตต์เดือดมาก
อืม
ครับเดือดที่สุดร้อนที่สุด
ร้อนที่สุดแล้วตอนนี้นะ
ครับผม ครับ
โอ้โห
ขนาดฝนตกมายังร้อนเลยอ่ะ
<laughs> ก็ นี่ฝากกันไว้ด้วยครับผมนะครับ
ครับผม
ฝากกันด้วยใครที่มองมองกันอยู่
ติดตามด้วยนะครับผม
อ่า นึกถึงโซลาร์เซลล์ต้องนึกถึงช่างดำนะครับ
ครับผม
ก็เรียกเป็นเจ้าพ่อ
พิมพ์ใน Google ว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์
เออ เออ
พิมพ์ใน Google นะครับ
รู้เลย
ร้านช่างดำบุรีรัมย์
มาถึงที่เลยนะ
มาถึงที่เลยแล้วก็โทร
ครับ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ ห้า สอง แปด ครับผม
ครับผมอ่ะ
ขอบคุณครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขทางเพศครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ